นายตะวันไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง จึงย่อมจะไม่รู้เรื่องตื้นลึกหนาบาง ทางการเมือง กับใครเขา อยู่แล้วแน่ๆ แค่ในฐานะประชาชนพลเมืองคนหนึ่ง ซึ่งแม้ตัวเองจะไม่ เกี่ยวข้อง กับการเมือง แต่การเมืองก็จะต้องมาเกี่ยวข้องหรือครอบงำตัวอยู่แล้ว อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้น หากจะไม่ให้ สนใจติดตามข่าวสารการบ้านการเมือง เอาเสียเลย ก็จะ กลายเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่นิสัย ของนายตะวัน หรือไม่ตรงกับ อาชีพ คนทำหนังสือ อย่างนายตะวันอยู่แล้ว แม้จะไม่ได้เป็น นักวิชาการ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เหมือนใครเขา แต่งานวิชาการ ทั้ง ปริญญาตรี โทเอก ของ นักการศึกษาครูบาอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ หลายสิบ ท่าน นับ รวมกันก็ไม่น้อยกว่าร้อยกว่าพันเล่ม ย่อมจะเคยผ่านสายตา มาอยู่ในมือในงาน ของนายตะวันก่อนที่จะ สำเร็จเป็นรูปเล่ม อย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งแบบที่เป็นแค่คนรับจ้าง จัดรูปเล่มพิสูจน์อักษรก่อนพิมพ์ อย่างเดียวก็มี หรือแม้แต่ จะต้องเป็นผู้ช่วย หาข้อมูลมาเรียบเรียง ให้เจ้าของงานตรวจทาน แล้วสรุปเป็นเล่มกลับมา อย่างนี้ก็มี ก็เลยทำให้ จะบอกว่าไม่มีความรู้ ในทางวิชาการเอาเสียเลยมันก็ย่อมจะไม่ใช่ เพียงแต่ไม่ได้ มีดีกรี ทางวิชาการ กับใครเขาเท่านั้นเอง แต่โดยหลักแล้วก็ต้องรู้อยู่ว่า อันไหนถูกต้อง ตามหลักวิชาการ อันไหนไม่ถูกต้อง ตามหลักวิชาการ นายตะวันก็รู้อยู่แล้ว ในทางรัฐศาสตร์การบ้านการเมือง ก็เช่นเดียวกัน หลักการสำคัญอย่างเช่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ควรจะมีหลักอะไรบ้าง นายตะวันก็พอรู้ แม้จะไม่ได้แตกฉานเชี่ยวชาญ เหมือนนักวิชาการก็ตาม อย่างหลัก การถ่วงดุลกันระหว่าง ฝ่ายบริหารนิติบัญญัติตุลาการ นี่ก็จะต้องมี ถ้า มันหนัก หรือเอียงไปทางใดทางหนึ่ง อันนั้นมันก็ผิดหลักการ นายตะวันก็ย่อมรู้ ดังนั้น ตั้งแต่ มีรัฐธรรมนูญให้อำนาจ ศาลหรือฝ่ายตุลาการ ราวกับ จะ ไปก้าวก่ายจัดการได้ทั้งฝ่ายบริหารทั้งฝ่ายนิติบัญญัติมากเกินไป ยุบพรรคการเมืองพรรคแล้วพรรคเล่า หรือสั่ง ปลดนายกรัฐมนตรีคนแล้วคนเล่า ต่างๆนานาอย่างนี้ มันอาจจะดีในบางแง่บางมุมก็ว่าไป แต่ในหลักการใหญ่มันไม่น่าจะใช่ นายตะวันก็ได้แต่มอง แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางคัดค้านใคร ใครจะมาปกครองก็รับได้ทั้งนั้นครับ